สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ ในวิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อครับโน้ตบุ๊กแรงๆ สายทำงานแต่พกพาง่ายแบบไม่หลังหักครับ ในช่วงงาน Commart สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้ในช่วงสิ้นเดือนนี้แล้วจะมาแล้วนะ แล้วก็เป็นคำถามด้วยนะครับ ที่เพื่อนๆถามเข้ามาเยอะเลย ว่าผมเนี่ยถ้าจะเลือกซื้อโน้ตบุ๊กเอาไว้ทำงานแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นสักตัวหนึ่งควรเลือกซื้อแบบไหนดูอะไรบ้างต้องใช้แบบนี้จะทำงาน Lightroom ได้หรือเปล่าใช้แบบนี้จะทำงาน Premiere Pro ได้หรือเปล่าใช้แบบนี้จะเหมาะกับการเขียน coding หรือเปล่าวันนี้เรามีคำตอบเรามีเฉลยกันนะครับกับ เจ็ด วิธีที่ ADBIG เตรียมเอาไว้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามไปดูพร้อมๆกันได้เลยครับ หัวข้อที่หนึ่งครับการกำหนดงบประมาณหัวใจสำคัญของการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กหรือแม้แต่จะ พี ซี หรือแม้แต่อะไรก็ตามแต่บ้านรถนะครับมอเตอร์ไซค์ซื้ออาหารซื้อของกินหนึ่งเลยก็คือเรื่องงบประมาณอันดับแรกเนี่ยเราต้องดูกระเป๋าตังค์ของเราก่อนว่าในกระเป๋าตังค์ของเราเนี่ยมีเงินมากมีเงินน้อยมีเงินปานกลางแค่ไหนอย่างไรนะครับดูงบประมาณเป็นที่ตั้งซึ่ง ADBIG กำหนดมาให้แล้วเป็นสี่งบประมาณนะครับหนึ่งเลยคืองบประมาณในระดับเริ่มต้นของโน้ตบุ๊กทำงานนะครับงบประมาณเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับวาง scope ไว้ประมาณนี้เลย ซึ่งไอ้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยมันก็จะได้โน้ตบุ๊กในกลุ่ม Core ไอ สาม หรือแม้แต่ Pentium Silver Pentium Gold แบบนี้เป็นต้นนะครับ แรม สี่ กิกะไบต์ แรม แปด กิกะไบต์ เนี่ยประมาณนี้นี่คืองบเริ่มต้นนะครับต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถัดมาครับงบประมาณระดับกลางขยับขึ้นมาหน่อยงบประมาณระดับกลางเนี่ยอันนี้ก็กำหนดไว้ให้ตั้งแต่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไปจนถึง สองหมื่นห้าพัน บาทในงบนี้นะครับจะได้สเปคที่หลากหลายทั้ง Core ไอ สาม ทั้ง Core ไอ ห้า นะครับ แรมก็อาจจะเป็น แรม สี่ กิกะไบต์ แรม แปด กิกะไบต์ นะครับแต่ยังไม่ถึง สิบหก กิกะไบต์ ในส่วนนี้นะครับก็จะได้สเปคประมาณนี้ถัดมานะครับงบประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทไปจนถึงช่วงประมาณ สี่หมื่น บาทอันนี้ครับเป็นงบระดับกลางค่อนไปทางสูงและในช่วงนี้สเปคจะทำได้หลากหลายมากสำหรับโน้ตบุ๊กไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก Core ไอ สาม ไอ ห้า หรือบางทีได้ ไอ เจ็ด แรมของโน้ตบุ๊กในช่วงนี้ก็จะเป็นแรม แปด กิกะไบต์ ไปจนถึง สิบหก กิกะไบต์ เลยมี เอส เอส ดี อะไรต่างๆในตัวโน้ตบุ๊กด้วยนี่แหละครับคือความหลากหลายของงบประมาณอันดับแรกนะฮะให้เพื่อนๆดูงบประมาณกันอ่ะพอได้งบประมาณแล้วก็จะเห็น scope สเปคของโน้ตบุ๊กต่างๆกันแล้วใช่ไหมล่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน คืองบน้อยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน คืองบปานกลาง สองหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น นะครับ คืองบกลางไปสูงหรืองบเริ่มเยอะแล้ว และแน่นอนนะครับ งบสุดท้ายก็คือสูงสุด สี่หมื่น ปล่อยไหลไปได้เรื่อยๆเลย อันนี้คืองบเยอะไม่จำกัดแล้วนะครับ อย่างที่บอกครับ พอเราได้สโคปตรงนี้มาทุกอย่างมันก็จะง่ายแล้ว สอง ดูรูปแบบการใช้งานของตัวเราเอง ในหัวข้อที่หนึ่งเราพูดไปแล้วในเรื่องงบประมาณดูกระเป๋าของเราครับว่าเอเรามีเงินมากน้อยแค่ไหนในการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กพอได้จุดตรงนั้นแล้วเราก็ต้องมาดูรูปแบบการใช้งานของเราเองแล้วนะครับ ตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะมันจะเป็นตัววัดผลสเปคของตัวโน้ตบุ๊กที่เราจะจับจ่ายใช้สอย เราจะซื้อหาเข้ามาใช้เลย scope นี้แบ่งง่ายมากครับ ดูตามโปรแกรมที่เราใช้แล้วมาแบ่งเปอร์เซ็นต์กันอ่ะใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราใช้โปรแกรมอะไรบ้าง เดี๋ยว ADBIG จะยกตัวอย่างโปรแกรมทำงานมาให้บ้างนะครับ เอาเป็นตัวอย่างคร่าวๆกัน หนึ่งเลยทำรูปนะครับทำภาพแต่งภาพต่างๆ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น Lightroom ใช่ไหมครับ Lightroom เนี่ยก็จะเป็นโปรแกรมที่ทำเรื่องของสีภาพแต่งภาพนู่นนี่นั่น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตากล้องที่ใช้กันนะครับ ก็จะใช้การใช้งานจำพวกแรมเยอะนะครับ ซี พี ยู ก็มีผลตอน Export เหมือนกัน สอง เลยอย่างโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับ โปรแกรมพวก Premiere Pro อันนี้สำคัญมากสำหรับคอนเทนต์ในยุคปัจจุบัน ผมว่าใช้กันหลายคน อย่าง Premiere Pro เองก็จะใช้ในส่วนของ ซี พี ยู ค่อนข้างเยอะ แล้วการ์ดจอเองก็จะมีผลในการ Preview Edit ต่างๆด้วย และสุดท้ายเลยก็จะเป็นในส่วนของตัว ซี พี ยู นะครับคาบเกี่ยวกับการ์ดจอ แล้วก็ตัวแรมที่จะ Export เป็นไฟล์วิดีโอออกมาอ่าอันนี้ก็จะยกตัวอย่างโปรแกรมเป็น Premiere Pro ถัดมานะครับก็จะเป็นคนที่สายวาดภาพนะฮะ อันนี้ก็จะใช้พวกภาพเวกเตอร์ผ่านโปรแกรม Illustrator อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ การวาดภาพเองก็จะเน้นในเรื่องของกราฟิกกับตัวแรมด้วยนะครับเพราะว่ายิ่งภาพใหญ่ก็จะกินพื้นที่ค่อนข้างเยอะเนาะ ถัดมานะครับก็จะเป็นโปรแกรมจำพวก Developer นะครับ โปรแกรม coding ต่างๆนะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องมีการเปิดแท็บนู่นนี่นั่นเยอะหน่อยนะฮะ ก็จะเน้นในเรื่องของแรมเป็นหลักนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือในเรื่องของการ conference การแชทต่างๆ รวมไปถึงโปรแกรม Office เช่น Word Excel นะฮะ อันนี้ก็จะคาบเกี่ยวกับเรื่องของตัวแรมเป็นหลัก แล้วก็ ซี พี ยู จะมีผลด้วยนะครับ ซึ่งในหัวข้อที่สองเนี่ยสิ่งที่ผมอธิบายมาทั้งหมดนะฮะผมจะให้ทุกคนเนี่ยลอง list ดูกันอ่าทำเป็นกราฟแบบพายนะครับเป็นกราฟวงกลมดู แล้วก็แบ่งดูนะฮะว่างานที่เราใช้กันนี่ฮะในชีวิตประจำวันของเราทำงานกันสิบชั่วโมงหรือทำงานกันสิบสองชั่วโมงหรือบางคนทำงานกันทั้งวันเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราใช้โปรแกรมอะไรกันบ้างอายกตัวอย่างของ ADBIG ก็แล้วกันนะครับในชีวิตประจำวันเนี่ยอย่างการทำงานของ ADBIG ส่วนใหญ่นะครับจะใช้งานอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม รูปแบบนะครับหนึ่งจะใช้งานจำพวก Photoshop อ่า Photoshop เนี่ยตีไว้เลยประมาณสัก สี่สิบ เปอร์เซ็นต์ Photoshop ถามว่าทำอะไรบ้าง ก็จะทำพวกรูปทำพวก thumbnail ทำพวกปก YouTube นะฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีแน่นอนนะครับ ถัดมาฮะ Premiere Pro นะครับ ส่วนตัว ADBIG เองเนี่ยจะมีทีมตัดต่อวิดีโอให้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเวลาตัดต่อเสร็จ ADBIG ก็จะมาโพสต์ต่อใน Facebook ถามว่าใช้ Premiere Pro ทำอะไร ส่วนใหญ่ก็จะทำวิดีโอเป็น สี่ต่อสามอ่าเพื่อที่จะเอาไปลงใน Facebook แล้วเขียนเทคข้างบนแบบนี้เป็นต้น อันนี้ก็กินไปสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ Photoshop อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ Premiere Pro และที่เหลือล่ะอ่าเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไร เล่น Facebook หรือบางทีจัดสเปคผ่าน Excel บ้างแต่ไม่ได้กิน resource อะไรเยอะอ่ะอย่างเงี้ยครับ จะพอเห็น scope ของตัวเราเองแล้วว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราทำในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้างของ ADBIG อย่างที่บอกนะฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Photoshop Photoshop ใช้อะไรบ้างล่ะ Photoshop ก็จะใช้ ซี พี ยู กับ RAM เป็นหลักใช่ไหมมีการ์ดจอเข้ามาเกี่ยวด้วยอ่ะ Premiere Pro ใช้อะไรบ้างนะครับ Premiere Pro ก็จะใช้ ซี พี ยู กับ RAM เช่นกัน แล้วการ์ดจอในตัวก็จะมีส่วนเสริม เราจะเห็นแล้วว่าสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันจะเน้นไปที่ ซี พี ยู RAM แล้วก็การ์ดจอเป็นหลักส่วนอื่นๆอาจจะไม่ได้เน้นมากนะครับ รวมไปถึงบางทีอาจจะต้องใช้หน้าจอที่มีเรื่องของสีสันของภาพที่คมชัดเนี่ยแหละฮะก็คือ part ที่ดูแล้วเฮ้ยเราต้องเลือกซื้อโน้ตบุ๊กที่เน้นไปทาง อ่ะ ซี พี ยู เน้นไปทาง RAM นะครับเน้นไปทางหน้าจอเป็นต้นรวมถึง เอส เอส ดี นะครับแต่ก็ต้องจัดลำดับความสำคัญอ่าเราก็จะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าไอ้โน้ตบุ๊กที่เราซื้อเนี่ยมันจะต้องเน้นไปใน part ไหนอย่างของ ADBIG เอง อย่างเมื่อกี้ที่บอกไป ซี พี ยู นี่ต้องมาอันดับหนึ่ง RAM นี่ต้องเยอะนะครับอย่างน้อยต้อง แปด กิกะไบต์ หน้าจอนี่สีต้องสดใสนะครับต้องเป็นมาตรฐานพวก Adobe นะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี อะไรทำนองนี้ นี่คือส่วนที่เน้นมากที่สุดรวมถึงการ์ดจอก็ต้องเป็นการ์ดจอจำพวก Iris เอ็กซ์ อี แบบนี้เป็นต้นนะนี่คือรูปแบบการทำงานของ ADBIG เดี๋ยวเรามาต่อกันที่หัวข้อที่สามกันครับ หัวข้อที่สาม ซี พี ยู กับการ์ดจอ เมื่อสักครู่นะครับเราได้พูดถึงกันไปแล้ว ทั้งในเรื่องของงบประมาณของเรา และในรูปแบบของการทำงานของตัวเราเองว่าเราใช้โปรแกรมแบบไหน เราใช้ process ในการทำงานแบบไหนนะครับแล้วเน้นไปในทางไหน ซี พี ยู กับการ์ดจอนี่ก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ย งบประมาณเท่านี้เราจะได้แบบนี้การทำงานแบบนี้เราจะเน้นไปแบบนี้นะครับซึ่งถ้าแบ่งกันตามงบประมาณนะครับก็จะแบ่งกันได้ประมาณสัก สามถึงสี่ ส่วนนะครับสำหรับ ซี พี ยู เองนะฮะถ้างบน้อยนะครับก็จะมีในกลุ่มของตัว ซี พี ยู นะฮะที่เป็นตัว Pentium Silver นะครับสำหรับ Pentium Silver เนี่ยก็จะมี สี่ core สี่ thread นะฮะก็ถือว่าทำงานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับมีการ์ดจอในตัวที่เป็นการ์ดจอ Intel ยู เอช ดี เป็นต้นนะครับซึ่งเป็น ซี พี ยู Gen สิบเอ็ด สิบ นาโนเมตรกันไปแล้ว ถัดมานะครับงบประมาณระดับกลางช่วง หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน ก็จะได้เป็น ซี พี ยู Core ไอ สาม ไปจนถึง ซี พี ยู อย่าง Core ไอ ห้า ในบางรุ่นนะฮะซึ่งเจ้าสองตัวนี้นะครับถ้าจะสังเกตดูกัน ไอ สาม เนี่ยในหน้าสเปคเขาจะมี สอง core สี่ thread ดังนั้นถ้าคุณมีในงบระดับกลางนะครับผมแนะนำว่าให้คุณขยับไปเป็น Core ไอ ห้า อย่างตัว หนึ่งหนึ่งสามห้า จี เจ็ด ไปเลย เพราะนอกเหนือจาก ซี พี ยู นะฮะจะเป็นตัว Gen สิบเอ็ด ที่มีระบบ เอ ไอ ในตัวแล้ว เขายังมีการ์ดจออย่าง Iris เอ็กซ์ อี หรือการ์ดจอตัว จี เจ็ด มาด้วย ทำให้การประมวลผลนั้นไวขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนเพื่อนๆนะครับที่มีงบประมาณระดับสูงไปจนถึงสูงมากนะครับอันนี้ผมแนะนำว่าให้ใช้ Core ไอ ห้า นะครับ หนึ่งหนึ่งสามห้า จี เจ็ด ขึ้นไป ไปจนถึงตัวที่เป็นตัว ไอ เจ็ด Gen สิบเอ็ด นะครับ การ์ดจอนะครับ จริงๆแล้วบางตัวก็จะมีการ์ดจอแยกมา ยกตัวอย่างเช่น เอ็ม เอ็กซ์ สี่ห้าศูนย์ เอ็ม เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ผมมองว่าถ้าเราเน้นไปในส่วนของการทำงานจริงๆ แล้วเราไม่ได้เน้นไปทางการเล่นเกมเนี่ย ผมมองว่าใช้ตัวที่เป็นตัว Iris เอ็กซ์ อี หรือจะใช้เป็นมาตรฐานที่เป็น Intel Evo ก็จะช่วยการประมวลผลได้ดีแล้วนะ แล้วแถมเนี่ยพอมันเป็น Intel Evo เนี่ยมันก็จะได้เรื่องของแบตเตอรี่ด้วย เรื่องของมาตรฐานหน้าจอต่างๆด้วย ซึ่งในตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปอธิบายในหัวข้อสุดท้าย ได้เห็นกันไปแล้วใช่ไหม ซี พี ยู กับการ์ดจอนะครับ ถ้าเป็นตัวโน้ตบุ๊กพกพาแต่ทำงานได้เนี่ยก็จะแบ่งเป็นสี่รูปแบบนะครับ เริ่มต้นเป็นตัว Pentium ระดับกลางนะครับจะเป็น Core ไอ สาม และ ไอ ห้า แต่ผมแนะนำว่าให้ใช้ ไอ ห้า ขึ้นไป ส่วนงบระดับกลางสูงไปจนถึงงบสูงนะครับก็แนะนำว่าให้ใช้ ไอ ห้า นะครับที่เป็น Gen สิบเอ็ด ไปจนถึงตัว ไอ เจ็ด ที่เป็น Gen สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ สี่ RAM และ เอส เอส ดี เป็นส่วนสำคัญมากเช่นกันกับการอัปเกรด ในหัวข้อที่เราพูดถึงเรื่องของการทำงานนะครับ ส่วนหนึ่งที่ ADBIG เน้นย้ำมากๆ ก็คือในส่วนของ RAM นะฮะสำหรับตัว RAM นะฮะจะเป็นตัวพักข้อมูลที่ส่งต่อไปยังตัว ซี พี ยู ถูกไหมยิ่ง RAM มีมากแล้วก็สามารถที่จะเปิดงานเปิดแท็บต่างๆ ได้เยอะขึ้นนะครับหลายๆงานที่เราลองประเมินตัวเองกันมาแล้ว ก็จะมีงานที่เน้นในเรื่องของ RAM เยอะเลย จริงๆทุกงานเนี่ยเน้น RAM หมดเลยนะครับดังนั้นนะฮะสำหรับสายทำงานไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมาก แรมที่ควรจะมีนะครับคือแรมอย่างน้อยนะฮะแปดกิกะไบต์ติดเครื่องทุกเครื่องไว้เลย แต่ถ้าจะให้ดีนะครับควรจะต้องเป็นแรมสิบหกกิกะไบต์อ่าพูดแบบแบบนี้แล้วอุ้ยโน้ตบุ๊กแรมสิบหกกิกะไบต์มันก็แพงนี่พี่เฮ้ยจะไปซื้อก็อาจจะไม่ไหวหรือเปล่า มันจะมีโน้ตบุ๊กในหลาย ๆ รุ่นนะครับที่สามารถอัปเกรดแรมเพิ่มได้นะฮะแต่น้ำหนักของมันเนี่ยอาจจะมากกว่าโน้ตบุ๊กตัวบางเบาทั่วไป อาจจะเป็นสัก หนึ่งจุดหก กิโล จากเดิมที่เป็น หนึ่งจุดสาม กิโล เช่นกันกับในส่วนของ เอส เอส ดี ในปัจจุบันนะฮะโน้ตบุ๊กแทบจะทุกตัวเนี่ยใช้ เอส เอส ดี กันหมดแล้ว แต่ความจุล่ะครับ ควรจะเป็นเท่าไหร่อย่างไรกันดี ถ้าเป็นพื้นฐาน standard ในปัจจุบันสำหรับโน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่ง เอส เอส ดี ที่ผมแนะนำนะฮะไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กระดับเริ่มต้นไปจนถึงโน้ตบุ๊กระดับสูงสุด เอส เอส ดี ควรต้องมี ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ขึ้นไป หรือถ้าจะให้ดีเป็น หนึ่ง เทราไบต์ได้จะยิ่งดีเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะถ้าเกิดว่าไปดูแล้วเอ๊ะโน้ตบุ๊กของเรามี เอส เอส ดี แค่ ส สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แบบนี้ หรือใส่ฮาร์ดดิสก์มาแบบนี้เป็นต้น คุณลองไปเช็คสเปคในการอัปเกรดดูนะครับว่าถ้ามันอัปเกรด เอ็ม ดอท ทู ได้ อัปเกรดฮาร์ดดิสก์ใส่เพิ่มได้ ในอนาคตค่อยทำเพิ่มก็ยังได้นะครับ นี่แหละครับคือความสำคัญของมัน แรม นะครับ อย่างน้อยควรต้องเป็น แปด กิกะไบต์ หรือจะให้ดีควรจะต้องเป็น สิบหก กิกะไบต์ เอส เอส ดี นะครับ ขั้นต่ำในเครื่องน่าจะต้องเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ แล้ว หรือถ้าโน้ตบุ๊กของเราอัปเกรดได้ ถ้าเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แล้วใส่เพิ่มในอนาคตได้ก็จะดีนะครับ เพราะว่าเราต้องเผื่อไว้ในอนาคตด้วย บางทีเราทำงานนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัดต่อวิดีโอ render วิดีโอแบบนี้ กินพื้นที่เยอะมาก ลำพัง เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นี่แทบจะไม่พอเลยนะ บางทีอาจจะต้องหาตัว external มาต่อเสริมเพิ่มเติมกันนะครับ หรืออัปเกรด hard disk นะครับ หรือ เอส เอส ดี ใส่เพิ่มเข้าไปในตัวโน้ตบุ๊กได้จะยิ่งดีเลยนะครับ ถัดมานะครับสิ่งสำคัญอีกเรื่องคือเรื่องของหน้าจอสำหรับหน้าจอมาตรฐานนะฮะในปัจจุบันนี้ควรเป็นหน้าจอในความละเอียด Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลได้แล้ว แล้วถ้าคุณเป็นคนทำงานด้านภาพ คุณทำงานด้านวิดีโอ คุณควรจะต้องมีโน้ตบุ๊กที่ขอบเขตสีจอตรงนะครับ เที่ยงตรงขนาดคุณจะ สิบสาม นิ้ว สิบสี่ นิ้ว สิบห้า นิ้วไม่เกี่ยงขึ้นอยู่กับความชอบของคุณ ขึ้นอยู่กับการพกพาของคุณแล้วแหละว่าอยากจะได้พกพาง่ายหรือพกพาอาจจะหนักขึ้นมาหน่อยแต่ได้จอที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ทั้งนี้ขอบเขตสีของจอนะครับ ในปัจจุบันถ้าเที่ยงตรงและเป็นมาตรฐานเนี่ยผมแนะนำว่าขอบเขตสีควรจะมากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี มันจะได้ในเรื่องของภาพที่มีสีสด ขอบเขตสีที่กว้าง มิติของสีนะครับ ความเที่ยงตรงของสีจะมีมากนะฮะ ในส่วนนี้มันสำคัญมากสำหรับคนที่ทำงานด้านภาพด้านวิดีโอนะครับ บางทีเราตัดต่อวิดีโอมาสีเพี้ยน บางทีเราทำภาพไปคิดว่าเอ้ยภาพที่เรามองเห็นเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่เหมือนกับสิ่งที่คนอื่นเห็นในจออื่นๆที่สีตรงกว่าเป็นต้นนะครับ รวมไปถึงบางทีเราทำงานไปให้ลูกค้าดู เอ้ย ทำไมสีมันเพี้ยนแบบนี้ นี่แหละครับ คือส่วนสำคัญมากๆ ที่ควรจะต้องดูคือในเรื่องของหน้าจอ แล้วถามว่า เอ๊ะ บางทีถ้าเราไม่ได้เน้นงานในเรื่องของสีภาพล่ะ เราไป coding แบบนี้เป็นต้น จำเป็นต้องมีหน้าจอที่สีตรงหรืออะไรแบบนี้ไหม โดยส่วนตัวผมนะผมว่าเผื่อเอาไว้ดีที่สุด แต่ถ้ามองว่า เอ้ย เราไม่ได้ใช้ในเรื่องของสีหน้าจอแบบต้องตรงเป๊ะขนาดนั้นนะครับ คุณก็ไปใช้โน้ตบุ๊กธรรมดาก็ได้ ที่มีหน้าจอพวก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ็น ที เอส ซี แบบนี้นะครับ แล้วค่อยหาหน้าจอมาเสริมก็ได้ในอนาคตนะครับ เช่นไปซื้อจอแบบสีตรงมาใช้เป็น ไอ พี เอส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี หรือ มาตรฐานสูงๆ ดี ซี ไอ พี สาม อะไรแบบนี้มาต่อที่หลังก็ได้นะครับ ถ้าคุณไม่อยากจ่ายเงินไปในช่วงแรกแพงๆ ค่อยทำแบบนั้นก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าซื้อครั้งเดียวไปเลยดีกว่า จบกว่า เพราะว่าถ้าเราแบกโน้ตบุ๊กไปกับตัวเนี่ย ยังไงซะเปิดขึ้นมา บางทีเราแก้งานด่วนๆเนี่ย โน้ตบุ๊กที่เป็นหน้าจอสีตรง มันก็จะทำได้เลยเดี๋ยวนั้น ไม่จำเป็นต้องไปเสียบจอเพิ่มแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าจะเลือกซื้อโน้ตบุ๊กอย่าลืมดูตัวจอที่มีสีสันเที่ยงตรงด้วยนะครับ หรือถ้านะครับ ถ้าบอกว่าเฮ้ยดูไม่เป็นน่ะ ต้องทำยังไงนะครับ สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนที่สุดคือเลือกซื้อโน้ตบุ๊กที่มีมาตรฐาน Intel Evo นะครับ ซึ่งโน้ตบุ๊กที่มี Intel Evo เนี่ยเขาจะกำหนดในเรื่องของสีภาพสีจอนะฮะ ให้มีความสดใส ให้มีความเที่ยงตรง มีขอบเขตสีตาม standard ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี นะครับ ดังนั้นก็มั่นใจได้เลยนะฮะว่าจอจะสีตรงแน่นอน แต่ต้องดูสติกเกอร์ Intel Evo เอาไว้นะครับ เพราะเป็นหนึ่งใน standard ที่เชื่อถือได้นั่นเอง ถัดมาครับในเรื่องของพอร์ตนะฮะ เรื่องของแบตเตอรี่นี่ก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับ ถามว่าทำไม ทำไมถึงต้องดูที่พอร์ต เออ เรื่องของพอร์ตนี่ยกตัวอย่างง่ายๆเลย บางทีเราทำภาพ บางทีเราตัดต่องานนะครับ ใช้ touchpad ไม่ถนัด ต่อเมาส์จำเป็นและหนึ่งนะครับ บางคน coding พิมพ์บนโน้ตบุ๊กไม่ถนัด ต่อคีย์บอร์ดอีกแล้วหนึ่งอ่ะบางคนจอเล็กไปอยู่กับบ้านอยากได้จอใหญ่ไว้ edit ต่างๆ ต่อจอเพิ่มอีกแล้วหนึ่งเป็นไง พอร์ตแทบจะหมดแล้วนะครับ ดังนั้นส่วนสำคัญที่สุดนะฮะก็คือพอร์ตควรจะมีเผื่อไว้นะครับ ตามมาตรฐานตาม standard จริงๆเนี่ยพอร์ตที่ควรมีบนโน้ตบุ๊กบางเบาแบบนี้ผมมองว่าประมาณสัก สามถึงสี่ พอร์ตกำลังสวยนะครับ แต่ส่วนใหญ่หลายๆรุ่นก็ใส่มาอย่างตัวเนี้ยนะครับ สาม พอร์ตนะฮะ ยู เอส บี เอ หนึ่ง ยู เอส บี ซี สอง แบบนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือพอรับได้นะครับในกลุ่มของบางเบา แต่ถ้าจะให้ดีนะฮะพอร์ตที่อยู่บนโน้ตบุ๊กเนี่ยควรจะต้องเป็นพอร์ตพวก ยู เอส บี สามจุดสอง ที่เป็น สามจุดสอง Gen สอง หรือ Gen สองคูณสอง ถ้าจะให้ดีที่ต้องเป็น Thunderbolt นะครับ ถามว่าทำไม ทำไมถึงต้องเป็น Thunderbolt Thunderbolt เองเนี่ยเป็นมาตรฐานที่สูงมากนะครับ เวลาที่บางทีพอร์ตไม่พอ เราไปหาในส่วนของตัว hub นะครับ hub Thunderbolt มาขยายพอร์ตเนี่ยเราจะสามารถต่อได้ทั้ง LAN นะครับ เราจะสามารถต่อได้ทั้ง ยู เอส บี เพิ่ม เอช ดี เอ็ม ไอ เพิ่ม Display Port เพิ่มได้ตามแต่ที่เราจะเลือกซื้อมา บางทีถ้าเรามีข้อจำกัดเรื่องพอร์ตของโน้ตบุ๊กได้ ซื้อไปมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ดังนั้นถ้าซื้อเผื่อไปเลยจะดีที่สุด แล้วถามว่าจะดูยังไงว่าโน้ตบุ๊กตัวไหนมีพอร์ต Thunderbolt ดูง่ายๆนะครับ มีโลโก้สายฟ้าอยู่ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดู โลโก้สายฟ้าเนี่ยจะการันตีได้เลยว่าพอร์ตนั้นเป็น Thunderbolt แน่นอน และยิ่งกับโน้ตบุ๊กในรุ่นปัจจุบันที่เป็น Intel Gen สิบเอ็ด นะฮะ จะเป็น Thunderbolt สี่ กันหมดแล้ว รวมไปถึงถ้า เฮ้ยดูไม่เป็นจริงๆเลย อยากจะแบบทีเดียวจบเลยทำยังไง แน่นอนดูสติกเกอร์ Intel Evo เพราะอย่างน้อยเนี่ยเขาจะมีพอร์ต Thunderbolt ติดมาในโน้ตบุ๊กอย่างน้อยเลยนะหนึ่งพอร์ตนะครับทำให้คุณใช้งานได้อย่างสะดวกและรวดเร็วมากแน่นอนนะครับขยายพอร์ตได้เยอะเลย รวมไปถึงอีกเรื่องหนึ่งนะครับในหัวข้อนี้ก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่ โอเคแหละ บางทีเราทำงานกันนะฮะเราเสียบแบตกันอยู่แล้ว แต่เกิดเราต้องไปทำงานนอกสถานที่อ่ะตอนนี้เราเริ่มกลับมา work กันที่ออฟฟิศกันแล้วใช่ไหมฮะแบตเตอรี่เนี่ยสำคัญมากๆ เพราะว่า บางทีเราก็ต้องไปคุยงานต้องถอดแบตถอดอะไร ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กรุ่นเก่าๆ ถอดปุ๊บชั่วโมง สอง ชั่วโมงแบตหมดนะฮะต้องพกอะแดปเตอร์ไปยุ่งยากมากๆนะฮะแต่โน้ตบุ๊กนะฮะที่เป็น Intel Gen สิบเอ็ด หลายๆ ตัวก็จะใช้แบตเตอรี่ได้ในระดับ เจ็ด แปด เก้า ชั่วโมงนะครับอย่าง Intel Evo เองก็จะใช้ได้มากกว่านั้นอีกเป็น สิบ สิบเอ็ด ชั่วโมงกันเลยทีเดียว แถมแบตหมดก็ยังชาร์จไวอีกด้วยนะครับอย่างน้อยๆนะฮะเลือกซื้อโน้ตบุ๊กในปัจจุบันเนี่ยที่เป็น Intel Gen สิบเอ็ด ก็ควรจะต้องดูแบตเตอรี่ที่เป็นแบตเตอรี่สัก เจ็ด แปด ไปจนถึง สิบ กว่าชั่วโมงได้แล้ว เพื่อการทำงานนอกสถานที่จะได้คล่องตัวนั่นเองนะครับ อ่ะหัวข้อสุดท้ายนะครับสำหรับคนที่เลือกไม่ถูกบอกมาขนาดนี้แล้วยังงงๆอยู่เอ๊ะเราจะไปเลือกซื้ออะไรยังไงดีนะครับไม่ต้องกังวลไปนะฮะ ADBIG มี shortcut มีทางลัดมาแนะนำกันนะครับให้สังเกตสติกเกอร์ Intel Evo เดี๋ยวผมจะขึ้นสติกเกอร์ตรงนี้ให้ดู แปะอยู่ที่โน้ตบุ๊กตัวไหนโน้ตบุ๊กตัวนั้นจะมีมาตรฐานที่เรียกว่าครบและจบในการทำงานมาก หนึ่งเลยคือหน้าจอขอบเขตสีตรง สอง เลย ซี พี ยู ที่อยู่บนโน้ตบุ๊ก Intel Evo เนี่ยอย่างน้อยๆต้องเป็น Core ไอ ห้า หรือ Core ไอ เจ็ด ขึ้นไป ต่อมานะครับตัว RAM นะฮะต้องเป็น RAM แปด กิกะไบต์ เป็นอย่างน้อย และเป็น RAM แบบ Dual Channel ด้วย ดังนั้นจะใช้งานในการทำงานได้คล่องตัวมากกว่า ถัดมาอีกนะครับแบตเตอรี่ของโน้ตบุ๊กที่เป็น Intel Evo เนี่ยใช้งานขั้นต่ำนะฮะได้มากกว่า สิบ กว่าชั่วโมงเลย แล้วสามารถชาร์จแบตเตอรี่เข้าตัวโน้ตบุ๊กได้อย่างรวดเร็วด้วย นอกเหนือไปจากนั้นนะครับโน้ตบุ๊กที่เป็น Intel Evo ก็จะมีในเรื่องของ เอส เอส ดี ที่ใส่มาในตัวเครื่องต้องเป็น เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ขึ้นไป และที่ขาดไปไม่ได้เลยโน้ตบุ๊ก Intel Evo ทุกรุ่นนะฮะจะมีน้ำหนักตัวเครื่องที่เบาด้วย หนึ่งกิโลนิดๆ พกพาไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวกเลย นี่แหละฮะคือ shortcut นะครับ ถ้าเพื่อนๆเลือกไม่ถูกลองดูโน้ตบุ๊กที่มีสติกเกอร์ Intel Evo ก็แล้วกันนะครับ เรียกว่าจบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องไปเดินส่องเดินอะไรกันเลย ถ้ามีมาตรฐานนี้เชื่อใจได้เลยนะฮะว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ใส่มาตรฐานต่างๆ มาอย่างครบถ้วนมีประสิทธิภาพที่ดี แบตอึดหน้าจอตรงอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะเป็นไงครับเจ็ดหัวข้องงกันไหมฮะ ไม่ต้องงงนะ ไม่ต้องงงนะฮะ ก็เป็นวิธีการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กนะครับในงาน Commart นะครับ หรือ ถ้าใครไม่ไปงาน Commart ก็ใช้เทคนิคนี้นะครับในการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กทำงาน แต่พกพาได้ง่ายๆกันได้เหมือนกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครยังเลือกไม่ถูกนะครับ ADBIG มี สี่ โน้ตบุ๊กมาแนะนำกันนะครับในวันนี้นะเอาแบบก่อน Commart เลยนะฮะเป็นโน้ตบุ๊กรุ่นที่น่าสนใจถึง สี่ รุ่นนะฮะประกอบไปด้วยนะครับรุ่นที่หนึ่งนะฮะเป็น Aspire สาม นะครับ เอ สาม หนึ่ง สี่ สาม ห้า นะครับ โน้ตบุ๊กตัวนี้ครับมีราคาถือว่าดีมากนะฮะอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับประกอบไปด้วยตัว ซี พี ยู นะฮะที่เป็นตัว Intel นะครับเป็นตัว Intel Pentium Silver นะครับ เอ็น หกพัน นะฮะสำหรับตัวนี้ ซี พี ยู ถือว่าใช้ได้เลยนะครับมี แรม สี่ กิกะไบต์ นะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับเพื่อนๆสามารถอัปเกรดเพิ่มได้ด้วยสำหรับในส่วนของตัว แรม มี เอส เอส ดี มาในตัวนะครับถือว่าใครที่มองหาโน้ตบุ๊กทำงานราคาประหยัดนะฮะตัวนี้เลยสำหรับคนที่อาจจะเขียน coding นะครับหรือแม้แต่คนที่อาจจะ conference ประชุมต่างๆแต่ไม่อยากจะจ่ายแพงตัวนี้ถือว่าจบเลยนะถัดมานะครับเป็นตัว Acer TravelMate นะครับเป็นตัว ที เอ็ม พี สอง หนึ่ง สี่ ห้า สาม นะครับสำหรับตัวนี้อาจจะเป็นโน้ตบุ๊กที่เน้นไปทางสเปคนะฮะต้องบอกว่าสเปคน่าสนใจมากนะฮะกับค่าตัว หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเป็นตัว ไอ ห้า Gen สิบเอ็ด นะครับ หนึ่งหนึ่งสามห้า จี เจ็ด นะฮะ แรม แปด กิกะไบต์ นะครับมีตัว เอส เอส ดี ในตัวด้วยแล้วก็อัปเกรดได้เยอะพอสมควรพอร์ตถือว่าเยอะมากนะครับแต่ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าหน้าจออาจจะไม่ได้สดใสอะไรมากสีสันอาจจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดมากสำหรับตัวหน้าจอนะครับแล้วก็ความละเอียดของหน้าจอนะฮะถือว่าถูก downgrade ลงมาจะไม่ใช่ตัวระดับ Full เอช ดี แล้วเป็นตัว หนึ่งสามหกหกคูณเจ็ดหกแปด พิกเซลนะครับแต่สเปคอื่นๆเนี่ยถือว่าเหลือเลยราคาถือว่าดีด้วยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับราคาดีเนาะสำหรับคนที่ไม่ได้เน้นเรื่องของหน้าจออ้อส่วนโน้ตบุ๊กตัวนี้ครับจะไม่มี Windows นะครับที่เป็น Windows สิบ หรือ Windows สิบเอ็ด มาให้นะต้องซื้อมาลงเองนะครับถัดมานะครับอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเป็น Realme Book นะครับโน้ตบุ๊กตัวนี้เหมาะสำหรับสายที่เน้นหน้าจอเป็นหลักเลยเพราะหน้าจอของโน้ตบุ๊กนะครับจะเป็นหน้าจอ ทู เค สามต่อสอง นะครับ ซี พี ยู จะเป็น Core ไอ ห้า Gen สิบเอ็ด นะฮะหนึ่งหนึ่งสามห้า จี เจ็ด เช่นกันนะครับ แรม แปด กิกะไบต์ นะฮะมาพร้อมกับ body ต่างๆที่สวยด้วยอันนี้ผมชอบเรื่องของหน้าจอมากจริงๆมี เอส เอส ดี ในตัวราคาจะอยู่ในช่วงประมาณสัก สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทอยู่ในช่วงงบกลางๆเนาะสำหรับคนที่มีงบกลางสูงเนี่ยตัวนี้น่าสนใจมากถัดมานะครับจะเป็นตัว ASUS ครับ ZenBook Duo นะครับ ยู เอ็กซ์ สี่แปดสอง หน้าจอคู่ครับตัวนี้โอ้โหถือว่าเด็ดมากครับเป็นโน้ตบุ๊กบนมาตรฐาน Intel Evo ด้วยเป็น Core ไอ เจ็ด เลยนะครับ แรม สิบหก กิกะไบต์ คนที่เน้นในเรื่องของการทำงานนะฮะเนี่ยแหละคือตัวจบของสาย Intel เลยนะครับใน Gen สิบเอ็ด นะพกพาง่ายด้วย สอง หน้าจอ ซี พี ยู แรงราคาถือว่าไม่ได้สูงเกินไปนะอยู่ในช่วง สี่หมื่นเก้ ก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ก็นับได้ว่าเออน่าสนใจดี เป็นโน้ตบุ๊กบางเบาแต่สเปคแรงมากๆเลยนะครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดนะครับในวันนี้เนาะกับการแนะนำการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กแล้วก็รุ่นที่เราเอามาแนะนำกัน ตอนนี้ยังไม่มีงานนะฮะผมคัดมา สี่ ตัวก่อน เดี๋ยวยังไงพอไปถึงงาน Commart เดี๋ยว ADBIG จะพาไปส่องเลย เอาสัก สิบ ตัวเด็ดเลยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำกันกับโน้ตบุ๊กสายทำงานบางเบาราคาดี สเปคดีให้ดูกันในช่วง Commart ก็แล้วกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นที่เราแนะนำกันไปนะครับ ก็จะเป็นโน้ตบุ๊กสายพกพาแต่แรงนะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเป็นสายที่ไม่ได้แคร์เรื่องการพกพา ไม่ได้แคร์เรื่องแบตเตอรี่ อยากจะใช้งานแบบเสียบปลั๊กแล้วได้ performance ดีๆ จริงๆเขาก็จะมีตัวโน้ตบุ๊กที่ใช้ ซี พี ยู อย่างตัว ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ เอช และ ไอ เจ็ด หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ มีหลายตัวเลยการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ด้วย ถ้าเน้นทำงานแบบสายโหดจริงๆ อยากจะได้ประสิทธิภาพที่สุดที่สุดของโน้ตบุ๊ก ลองไปดูกลุ่มนั้นด้วยก็ได้นะครับ จะเป็นกลุ่ม gaming โน้ตบุ๊กที่สามารถเอามาใช้ในกลุ่มของการทำงานแบบนี้ได้ด้วยเช่นกัน แต่ข้อเสียของมันก็คือพกพายากนิดนึง น้ำหนักตัวเยอะแล้วตัวจอเนี่ยสีสันของตัวที่เป็นตัวบางเนี่ยสีสันของหน้าจอจะคมชัดกว่า เรื่องของภาพตัวบางเบาจะแจ่มกว่าเนาะ ถ้าเป็นตัว gaming ถ้าอยากจะได้แจ่มๆก็อาจจะต้องจ่ายแพงนิดนึง อ่ะ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวใน Commart อย่างที่บอกครับจะกลับมาซ้ำให้อีกรอบกับ สิบ รุ่นที่น่าสนใจ รอติดตามกันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ส่วนใครมีคำถามนะครับในเรื่องของการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กแล้วโปรโมชั่นช่วงของ Commart นะฮะสามารถที่จะพิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์นะครับ และสุดท้ายนะครับฝากไว้ด้วยนะสำหรับโปรโมชั่นของ ซี พี ยู Intel นะครับรับของสมนาคุณฟรีเลยอ่ะอย่างตัว ซี พี ยู นะครับที่เป็น Intel Celeron Pentium Core ไอ สาม นี่ได้กระเป๋าผ้าไปนะครับ ส่วนในรุ่นที่เป็น Core ไอ ห้า นะครับจะได้เป็นแผ่นรองเมาส์รวมไปถึง Core ไอ ห้า ที่เป็น Intel Evo กับ Core ไอ เจ็ด นะฮะจะได้เป็นกระเป๋าช้อปปิ้งและตัวที่เป็น Core ไอ เจ็ด Evo นะครับกับ Core ไอ เก้า จะได้เป็นพัดลม Intel ด้วยอ่ะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับเฝ้ารอกันได้เลยกับงาน Commart นะฮะเดี๋ยวมีอะไรดีเราจะมาแนะนำกันวันนี้ขอบคุณครับและสวัสดีครับ